หอถ่านหินว่ะ หุ้ย ไม่ได้เล่นนาน โอ้ย กระตุกเฉย นี่มันเป็นที่ Game หรือโทรศัพท์ผมวะ ไม่รู้ว่าตัวอะไรด้วย ปั่นไฟก่อนแล้วกัน ผม มีคนอยู่บ้านเล็กนะ เฮ้ย what อะไรวะ ตกใจหมด นึกว่าโป หรือว่าโปอะ มันทำไมวิ่งเร็วๆอะนายมีพิรุษนะ อยู่ดีๆก็โผล่มา อย่างงี้ก็ได้เหรอ อุ้ย ลิน ขอตาดำมาด้วยนะ เพราะว่าสอดส่องลินนะครับ ไม่ได้เจอ เรียกว่าอะไรอะไม่ได้เจอบ่อยๆนะ ตัวเนี้ย มาแล้วเพื่อน โอเค เสร็จไปหนึ่งเครื่อง เฟดวะ เฮ้ย คนนี้เฟด ไม่เท่าไหร่นะ เราจะ <laughs> เพื่อน เราจะรอส่องให้เพื่อน โอ้โห เรียบร้อย นี่ไง พวกนายแบบ หยามฆาตกรเกินอะ ไปแล้วว่ะ โดนอุ้มไปแล้วว่ะเพื่อนเรา ตามครับ ขอเด็ด ขอเด็ด อุ้ย เราไปช่วยดีกว่า นี่แน่ ไม่แขวน ไม่แขวน ส่องไฟไป หลุดไหม หลุดว่ะ นี่แน่ ฆาตกรบอกอะไรของพวกมึงเนี่ย โอ้โห มาละ แยกย้าย แยกย้าย ข้อเดียวมันทำไม ผมทำไมรู้สึกว่าข้อเดียวมันวิ่งเร็วๆวะ หรือคิดไปเอง เนี่ยมันดูแบบ น่ะ โปรหรือเปล่า หรือคิดไปเองวะ เนี่ย เข้าไปแล้ว อยู่ให้เพื่อนก่อน อุ้ย อะไรวะน่ะ เพิ่งจะพูดว่าโปรหรือเปล่า โดนจกตู้ อุ้ย สูตรเดิมได้ไหมเนี่ย ป่วนปิ้นป่วนปิ้นป่วน นี่แน่ ผมว่าน่าจะไม่ได้วะ ไม่แขวน ไม่แขวน อุ้ย ได้ยังไง ช่วยเลย จังหวะนี้แหละ เอาเลย บอลไทม์เพื่อน ไปแล้วจ้า โดดข้ามเลย โดดไปโดดกลับ นี่แน่ เพื่อน เพื่อนมีแทงหลังนะ โอเค เพื่อนมีแทงหลัง เรียบร้อย เฮ้ยเราไม่ได้มาปั่นไฟว่ะ Game นี้เรามาป่วนฆาตกรว่ะ เพื่อนแบบป่วนจัดอะไม่มีคนปั่นไฟแล้วต้องปั่นไฟละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรวะเนี่ยกระตุกเฉย อ้าวแตก ล้มละ ไม่มีคนปั่นไฟเลยนะตอนเนี้ย โดนอุ้มแล้วโดนอุ้มแล้ว เดี๋ยวค่อยไปช่วยนะ เฟส2ละโอ้โห จุดจบสายป่วนฆาตกรหรือเปล่า เรียบร้อย รอไปก่อน มีคนไปช่วยหรือเปล่า ผมเจ็บนะผมไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปปะแต่ผมมีบอลไทม์อะ ไปดูก่อน โอเคเพื่อนช่วยอยู่ สวยกลับไปปั่นต่อครับ เพราะว่าตอนนี้เครื่องไม่เดิน โดนไล่ไปนู่นแล้วเพื่อนเรา เขาน่าจะจุกได้อยู่นะ ดูจากการป่วนฆาตกรละ เฮ้ยเขาทำอะไรวะน่ะ เขาไม่มาฮิวให้ผมเลย แบบไปเลยอ่ะ เราต้องหาคนฮิวก่อน เราไปป่วนไม่ได้ ตอนนี้ก็ปั่นไปก่อนแล้วกัน คอเด็ดน่าจะมาแบบ ไม่ปั่นไฟแน่นอนอ่ะดูจากทรงละ โอเค โอ้ย เราหาคนฮิวให้ดีกว่า ดูดิมันลากฆาตกรไปนู่นละ เฮ้ย ฆาตกรอยู่นู่นแล้วมันอยู่นี่ได้ไงวะ ฆาตกรโอ้โห กระตุกนิดนึง อ้าวสวยละ เปลี่ยนเป้าหมายเฉย โอ้ my god ได้อยู่เฟดว่ะ หลบก่อนแล้วกัน คนนี้เฟดไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ มันจะเพิ่งหัดเล่นหรือเปล่า หรือเปล่านะ โอเคไม้พังไปแล้ว เราจะไปปั่นไฟเครื่องนี้นะ ให้เขาไล่กันไป อุ้ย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  แล้วทำไมนายวิ่งกลับมาอย่างนั้นล่ะ เขาเห็นผมแล้ว น่าจะเอาผมนะ อุ้ย ทำไมตัวมันวับ ไม่นะ อุ้ย ถ้าเขาใจเย็นกว่านี้น่าจะได้ผมนะ นี่แน่ ตัวมันวาร์ปอะตัวลินอะ ไม่พังไม้ด้วย อะไรเดี๋ยวไว้ นี่แน่ มาเพื่อปั่นจริงๆว่ะมา ให้เพื่อนหิวให้ดีกว่า หิวหน่อยหิวหน่อยเพื่อน โอเค แล้วก็ไล่กันอยู่ข้างๆนี่นะ อุ้ย เราหิวแล้วเราก็จะไปป่วนกับเพื่อนนะครับ มาแล้ว โอเค ขอเด็ดเจ็บ เราส่องให้ ถ้าส่องโดนนะ ปั่นไฟเราแล้วกันอุ้ย อุ้ยตรงไม้ทันไหมวะ อุ้ย โอ้โห เสียไม้ฟรีเฉย เฮ้ยช่วยได้ ช่วยได้นะ อุ้ยเพื่อนจะดิ้นทำไมเล่า ช่วยเลยละกัน ตีสิ ไม่ตีตีนั่นแหละสวยแจม นี่ อุ้ยตีอย่างนี้ก็ดีเลยครับ อุ้ยไล่ต่อยังได้อยู่ ดูดิคอเด็ดมันแบบวิ่งป่วนเลย ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าว่ามันวิ่งเร็ววะ หรือเอาจะ เอ้ย หรือเราอาจจะอยู่กับทีมโปรก็ได้นะ <laughs> เราอาจจะอยู่แบบ แล้วโดนไล่แล้ว ดูดิดูมันวิ่งดิ ขึ้นมีสปรินต์หรืออะไรวะ ผมว่าอาจจะใช่วะหรือเปล่าวะ นี่มันก็วิ่งปกติแค่ผมไม่ชินวะ โอเคไปปั่นไฟเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วยเอง อุ้ย แล้วข้อเด็ดหายไปไหนวะ ข้อเด็ดหาย ทำไมผมเห็นแต่ฆาตกรอะมันวิ่งตามอะไรอะ อุ้ยข้อเด็ดมัน สามารถจูฆาตกรได้แบบ วิ่งแบบยาวขาขนาดนี้เลยเหรอวะ ไปแล้ว โอเคเสร็จหนึ่งเครื่องยังมีคนปั่นอยู่นะ คือเราตอนนี้เราไม่ปั่นไฟแล้วเราวิ่งเล่นละ เนี่ยคือมันมาตรงเนี้ย โอเคเจอเพื่อน ไม่เจอเพื่อนสิ โอ้โห อุ้ยไม่โดน ไม่โดนนะไม่โดนนะ ตัวนี้มีไม้เล่นได้ อุ้ย รีบร้อนอ่ะเราอ่ะรีบร้อน นี่แน่ส่องไฟเลย ส่องไฟ จีเข้าไปที่ตา เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่าจะเดาถูก โอ้ยไม่โดน โอ้ตรงนี้โล่งจัดเลยไม่มีไม้ โอ้ยกระตุกด้วย โดนไปหนึ่งทีก่อนแล้วกัน แล้วเข้าตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเพื่อน เพื่อนช่วยอยู่ อุ้ยช่วยก็บ้าละ นี่เนี่ยตายยากนายเฉย มันมานี่เร็วเกิน โอเค ก็เดี๋ยวมาช่วยนะ ทำไมผมรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วๆผิดปกติวะ มีไม้เอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วกัน ต้องพับละ อุ้ย มันหันหน้าหนีเลยวะ เข้าบ้านเล็กดีครับ ไปแล้ว ยาวๆไม่มองหลังด้วย เรา น่าจะเอ้ยยืนนิ่งเลยวะ ทำไมเขายืนนิ่งวะ อย่าบอกว่าออกเกมนะ โอเคเพื่อนฮิวให้ก่อน ดูไว้ อุ้ยอะไรวะ ทำไมเดี๋ยวไว้อีกาขึ้นอะ ออกเกมเหรอ มีคนออกเกมแล้วหนึ่ง อุ้ย ฮิวฮิวฮิว ฆาตกรเขาก็อยู่ฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยวไว้เราปีนข้ามมาแล้ว เข้าตู้ไปแล้วสงสัยมีธุระ โอเคเพื่อน จัดไป ปั่นไฟตรงนี้แล้วกัน ปั่นยาวๆ โอเคใกล้เสร็จแล้ว เรียบร้อย สบายบรือ ไปเปิดประตูเดี๋ยวไว้เพิ่งออกมาวะ วิลินมาเราไปเปิด เขาเรียกว่าแบบการเดินเส้นทางแบบสวนกระแส อุ้ย เปิดประตูเลยแล้วกัน เดี๋ยว99ไว้นะเพื่อน 99ไว้ เพื่อนโดนไล่เรียบร้อยโดนฟันไปแล้ว ช่วยได้ไหมเนี่ย เอาเรียบร้อยล้ม 99ไว้ เดี๋ยวเราให้อีก2คนไปช่วยแล้วเราไปเปิดอีกประตูหนึ่ง เปิดรอเลย แบบช่วยมาแล้วก็วิ่งออกประตูได้เลยอะ โอเคประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้ หวังว่าเพื่อนจะช่วยกันได้นะ เพราะเรามี Borrowed Time แต่ไม่ช่วยเพื่อนเลยนะ เราเป็นคนเอา Borrowed Time มาแต่ไม่ค่อยวิ่งช่วยเพื่อนเลยนะ ให้เขาช่วยกันเองเรียบร้อย GG โอ้เรียบร้อยได้แล้ว เจ็บ3เบาๆ เพื่อนน่าล้ม อะไร เฮ้ย ประตู แทงหลังเหรอ อุ้ยแทงหลัง ไปเราบล็อกหลังให้ เพื่อนเป็นกุญแจว่ะ ไปเลยละกัน ไปเลยละกันไปเลยละกันบาย อุ้ย